สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะบน YouTube เลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะมีอีกแล้วซีรีส์ดีๆน่าสนใจนะคะเรื่องนี้เป็นแนวจีนปัจจุบันนะคะแนวโรแมนติกดราม่าค่ะเพื่อนๆชื่อว่า Fake It Till You Make It นะคะมีแค่ชื่อภาษาอังกฤษก่อนเพื่อนๆยังหาชื่อไทยไม่ได้เรื่องนี้นะคะต้องหาค่ายไหนซื้อมาให้คนไทยนะคะทำซับไทยพากย์ไทยดูหน่อยเพราะว่าฉายอยู่ที่แพลตฟอร์ม Mango TV นะคะแล้วก็หูหนาน TV ก็สำหรับท่านที่อยากดูนะคะแล้ว ดูซับอิงได้นะคะซับภาษาอังกฤษไปดูที่ Mango TV ได้นะคะส่วนซับไทยนั้นก็ต้องรอสักนิดหนึ่งแล้วกันแต่ว่าเรื่องนี้มีความน่าสนใจจริงๆค่ะจะมีความยาวเพียงแค่14ตอนเท่านั้นนะคะไม่สั้นไม่ยาวถือว่ากำลังดีไม่ต้องรอนานค่ะแต่ว่า on air แค่2วันนะคะนั่นก็คือวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เท่านั้นเองค่ะก็จะเริ่ม on air นะคะในวันที่18สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะนำแสดงโดยนางเอกนะคะที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีค่ะคุณฉายนะคะคุณฉ่ายเหวินจิ้งนั่นเองแล้วก็คุณหานตงจินนะคะคุณหานตงจินเป็นผู้ชายที่แบบกล้ามแน่นแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะไม่ได้เห็นเขาผ่านหน้าจอมาช่วงหนึ่งเนาะเป็นพักๆเลยนะคะน่าจะมีแฟนคลับเยอะอยู่ในประเทศไทยนะคะเพราะว่าเขาเคยเล่นในแนวของไอดอลแล้วก็เป็นจีน costume โบราณมาหลายเล่มหลายเรื่องค่ะหลายเล่มโอ้ยติดนะคะช่วงนี้อ่านนิยายเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะก็ไล่ตามว่ามีเรื่องอะไรที่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่บ้างนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตนะคะของทั้งพระเอกนางเอกคือชายกับหญิงในเมืองที่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันค่ะเพื่อนๆมีความเสแสร้งนะคะในทุกๆเรื่องเลยค่ะก็คือจะมีทั้งความรักนะคะการใช้ชีวิตการทำงานค่ะตามเนื้อหาของตัวอย่างนะคะจัดได้ว่าเป็นละครแนวตลกเสียดสีสังคมเมืองนะคะที่ให้รสนิยมของชนชั้นนายทุนนะคะคือเหมือนกับ CEO ที่ยังอายุน้อยนะคะพระเอกของพวกเราก็ต้องเป็นทำนองนั้นแหละค่ะนางเอกของพวกเราก็ด้วยนะคะคือในการทำงานมันจะเฟกไปซะทุกเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆมันจะเริ่มคือมันเป็นแนวของการตลกเสียดสีสังคมนะคะอาหวานเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังค่ะก็คือจากตัวอย่างที่หวานดูนะคะก็คือทนายความรุ่นน้องนะคะคือถังอิงเนี่ยถังอิงแสดงโดยนางเอกค่ะคุณ ฉ่ายเหวินจิ้งนะคะคุณฉ่ายเหวินจิ้งนี่แหละทำงานในสำนักงานกฎหมายนะคะซังไฮอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ค่ะแต่ว่าซังไฮแน่นอน <laughs> เซี่ยงไฮ้แน่นอนนะคะแล้วก็บังเอิญได้พบกับชูจือฉวนค่ะจูชือฉวนนี่ก็จะมาเป็นคู่หูในการทำงานนะคะของถังอิงนี่แหละซึ่งก็คือพระเอกนั่นเองทีนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยก็แอบปิ๊งกันค่ะเพื่อนๆคือแอบรักกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่พวกเขานั้นไม่เคยมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริงเลยดังนั้นคู่นี้ก็เป็นลักษณะของการแอบมองเหล่มองทำงานด้วยกันใกล้ชิดกันมีความรู้สึกดีจังเลยแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดมันออกมาค่ะทีนี้นะคะเมื่อ มีพระรองเข้ามาค่ะหม่าชิงหยวนนะคะหม่าชิงหยวนนั้นนำแสดงโดยคุณเกิงเลอค่ะเป็นมหาเศรษฐีมาตามจีบนะคะคุณถังอิงก็คือตามจีบนางเอกนั่นเองก็ทำให้พระเอกนะคะชีจือกฉวนนั้นจะต้องตัดสินใจแล้วว่ารักครั้งเนี้ยเขาจะต้องสารภาพให้ได้ต้องบอกแล้วอ่ะมันล้นอกแล้วแล้วถ้าไม่บอกนะตอนนี้สงสัยต้องเสียผู้หญิงที่แบบตัวเองแอบชอบอยู่แน่ๆในขณะเดียวกันนะคะถังอิงผู้เป็นนางเอกค่ะก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันแบบ2เท่าเลยนะคะจากการถูกบีบให้ออกจากงานค่ะโดยที่ ทั้งเพื่อนร่วมงานก็ร่วมมือด้วยนะคะที่ไม่อยากให้นางเอกนั้นทำงานอยู่ที่เนี่ยที่บริษัทนี้แล้วก็พ่อแม่นะคะของนางเอกนั้นก็เดินทางมาที่เซี่ยงไฮ้โดยที่ไม่ได้บอกถังอิงก่อนค่ะดังนั้นนะคะทางด้านของถังอินน่ะก็เลยเหมือนกับถูกบีบบังคับให้แต่งงานแล้วก็ไม่ได้ทำงานที่ตัวเองรักอีกแล้วดังนั้นถังอิงนะคะนางเอกก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากชีจือฉวนนะคะผู้เป็นพระเอกนี่แหละทั้งสองก็เลยแซงทำเป็นคู่รักกันต่อหน้าพ่อแม่ของทางถังอินนะคะซึ่งก็ทำให้พ่อแม่ของถังอินนั้นก็ ไหนๆลูกก็มีคนรักแล้วก็มีผู้ชายแบบอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกันทำงานอะไรแบบนี้นะคะก็ความเป็นพระเอกด้วยพระเอกนั้นดูแลคุณพ่อคุณแม่ของถังอิงนางเอกเป็นอย่างดีค่ะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกของพวกเราประทับใจพระเอกเป็นอย่างมากเลยนะคะณจุดนี้นะคะคุณผู้ชายนะคะอย่าลืม <laughs> อย่าลืมดูแลด้วยนะคะอย่าดูแลแต่แฟนตัวเองต้องดูแลนะคะคนรอบข้างด้วยรับรองว่าเป็นที่รักของทั้งครอบครัวของฝ่ายหญิงแน่ๆค่ะทีนี้นะคะมันก็มีเรื่องอื้อฉาวที่เกี่ยวกับครอบครัวค่ะภูมิหลังของทางด้านของพระเอกนะคะชูจือฉวนนั่นเองถูกเปิดเผยขึ้นมาทีนี้เขาก็เลยลังเลว่าเขานั้นจะหลบหนีต่อไปหรือไม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเขาไม่อยู่ณจุดนี้แล้วเนี่ยก็ถังอิงล่ะถังอิงกับเขาก็ต้องแยกจากกันนะสิแล้วพวกเขานั้นนะตอนนี้ความรักมันก็สุกงอมอะแบบไม่สามารถจะรู้สึกแบบไม่สามารถจะซ่อนความรู้สึกภายในใจได้แล้วนะคะทั้งคู่ก็กอดกันแน่นๆเลยค่ะทีนี้ในท้ายที่สุดแล้วด้วยความช่วยเหลือของนางเอกนะคะถังอินก็ทำให้ทางด้านของชูจือฉวนนั้นสามารถปัดเป่าเงามืดนะคะของชีวิตของเขาที่เขาไม่อยากจะอยู่ที่บ้านนั้นเลยค่ะทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เป็นคนจนอะไรแต่เขาไม่อยู่นะคะนี่ก็กล้าที่จะมาเผชิญอารมณ์ของเขาโดยตรงแล้วก็จะไม่หนีกับปัญหาหรือว่าหนีกับสิ่งที่เขาไม่อยากจะเจออะไรเงี้ยไปได้นะคะแล้วก็ถังอิงนั้นเป็นผู้ที่ยอมรับนะคะด้านที่แท้จริงที่เป็นตัวของตัวเองของพระเอกอะค่ะชูจือฉวนสุดๆเลยนะคะแล้วก็ให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้มิตรภาพที่จริงใจด้วยค่ะก็เป็นอะไรที่เริ่มต้นจากเฟกมาก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆเป็นความจริงใจนะคะเพื่อนๆซึ่งจากพล็อตเรื่องนะตรงนี้นะคะมันก็เลย ดูแล้วมันน่าสนใจดีแต่ถามว่าเพียงพอที่จะสรุปได้อย่างแท้จริงเลยไหมนะคะว่ารายละเอียดของซีรีส์นี้มันจะเดินไปมีรายละเอียดจุดย่อยอะไรบ้างแล้วก็ต้องรอดูเนาะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ค่อยมีนะคะใน ซีรีส์ที่เป็นการแบบว่าแสดงแบบการเสียดสีสังคมการดำเนินชีวิตแล้วถ่ายทอดออกมาให้เรารู้สึกตลกกับมันได้นะคะแล้วก็ในสังคมที่มีนายทุนเป็นใหญ่อะไรแบบนี้นะคะทุกอย่างมีการใส่หน้ากากเต็มไปหมดมีการประชดนะคะบวกกับการถ่ายทอดที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกขบขันอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีนวนิยายต้นฉบับที่เป็นนวนิยายออนไลน์เพื่อนๆสามารถจะเข้าไปนะคะในโต๊ะป่านได้มีตัวอย่างให้อ่านด้วยบนโต๊ะป่านนะคะทีนี้ค่ะคือบนโต๊ะป่านมันอ่านง่ายไงมันเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นออนไลน์แล้วเปิดสาธารณะนะคะดังนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าคือมันเป็นนิยายที่อ่านง่ายด้วยเรื่องนี้มันบรรยายนะคะจากมุมมองของนางเอกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่านางเอกนั้นนะคะตั้งใจไว้เลยว่านางจะใช้ชีวิตอยู่ในเซี่ยงไฮ้ให้ดีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนางก็เลยตั้งใจสุดฤทธิ์เลยนะคะที่จะเข้าสู่วงจรชีวิตของชนชั้นกลางผู้ที่อาศัยอยู่ในเซี่ยงไฮ้ค่ะ <laughs> ก็เลยทำให้เห็นนะคะว่าโอเคคนคนหนึ่งที่มาจากต่างเมืองนะคะซึ่งถือได้ว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเมืองใหญ่แล้วก็ใครๆก็จะแบบถ้าอยากทำงานไม่ปักกิ่งก็ต้องเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ในเซี่ยงไฮ้ค่อนข้างจะมีความหรูหราแล้วก็ราคาแพงค่ะดังนั้นนะคะนางเอกก็จะต้องเตรียมตัวแล้วก็มี step นะคะข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4มาเตรียมพร้อมที่จะเป็นคนเซี่ยงไฮ้ค่ะเพื่อนๆณจุดนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะในเรื่องนี้นะคะนวนิยายก็คือเขาเขียนได้อย่างลึกซึ้งค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงแค่ชีวิตที่มีแค่วัตถุเท่านั้นนะคะมันยังเกี่ยวข้องกับความคิดด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้ที่แต่เดิมนะคะมีนิสัยแบบนี้พอเข้ามาอยู่ในเซี่ยงไฮ้แล้วนะคะเปลี่ยนไปอย่างเช่นการที่คนไม่กินไม่ดื่มอะไรเงี้ยแต่พอมาเซี่ยงไฮ้ด้วยความมีสังคมก็ออกไปดื่มการที่ใช้นะคะหรือว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าอะไรก็ตามที่มีในนิตยสารนะคะที่ถ้าเกิดอยู่ที่เมืองอื่นหรืออยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถจะแบบตัดสินใจซื้อได้ง่ายๆแต่พอมาอยู่ในเซี่ยงไฮ้แล้วนะคะก็ไลฟ์สไตล์เหล่านั้นมัน ก็มาหมดเลยแล้วกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะมันคือวิถีชีวิตที่ธรรมดานะคะของคนเซี่ยงไฮ้นั่นเองเรียกได้ว่ามันเป็นด้านจิตวิญญาณนะคะมี คือยังไงอ่ะคือจิตวิญญาณมันไปพร้อมกับวัตถุเลยค่ะเพื่อนๆคือมันสามารถจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปเลยอ่ะสำหรับคนคนเดียวกันซึ่งเริ่มมาจากณจุดหนึ่งนะคะพอเข้ามาอยู่เซี่ยงไฮ้ปุ๊บอ่ะจะเห็นจุดนั้นจุดที่เปลี่ยนไปนะคะแล้วในนวนิยายเรื่องนี้นะคะหวานไปอ่านเร็วๆมาก็เห็นว่ามันถ่ายทอดนะคะว่าตัวละครที่มีเป้าหมายอ่ะมักจะเป็นตัวคือเป้าหมายที่ชัดเจนอ่ะสามารถจะบรรลุประสบความสำเร็จในชีวิตที่อยู่ในเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ได้ง่ายกว่าผู้ที่เข้ามาโดยที่ไม่มีจุดหมายไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลยนะคะจุดนี้ถือว่าดีนะคะ จุดนี้ถือว่าดีค่ะ อย่างหวานยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ มันจะมีตอนหนึ่งคือพอนางเอกเข้ามาที่เซี่ยงไฮ้เลยเนี่ย นางเอกก็จะไปซื้อนิตยสารฉบับภาษาอังกฤษมาเลยค่ะเพื่อนๆ มาอ่านนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่านางเอกนั้นเข้าใจภาษาอังกฤษไหมเข้าใจเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ในนิยายคือรู้สึกว่าเธอนั้นเป็นคนที่ขี้อายมากๆ แต่ว่าเธอนั้นมั่นใจว่าเธอนั้นสามารถจะทำได้ดีค่ะ แล้วท้ายที่สุดแล้วนะคะ การซื้อนิตยสารที่คุณนั้นอ่านเข้าใจเพียงแค่ 10% เนี่ย มันก็ทำให้ค่ะ คุณนั้นค่อยๆเข้าใจไอ้นิตยสารฉบับนั้นนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษที่คุณซื้อมาจนกระทั่งถึง 100% นะคะ คือมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันน่าสนใจมากๆอยู่ในนวนิยายเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้หวานว่าก็น่าจะถ้าเกิดได้ดูกันน่ะหวานว่าจะดึงดูดคนดูได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ก็ใกล้เคียงกับชีวิตนะคะ อย่างเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพมหานครอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับนะคะผู้คนของจีนที่เขาอยู่ในเซี่ยงไฮ้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้เปรียบเทียบกันว่าโอเคที่เซี่ยงไฮ้มีอย่างนี้นะเขาเป็นกันอย่างนี้นะ แล้วเราล่ะเราอยู่กรุงเทพนะคะ หรือว่าอยู่ตามเมืองใหญ่ๆเชียงใหม่หรืออะไรแบบเนี้ย มีความใช้ชีวิตเป็นอย่างไรแล้วก็แตกต่างอะไรจากแบบคนที่เข้าไปอยู่ในเซี่ยงไฮ้กันบ้างนะคะสำหรับท่านที่ชอบแนวนี้นะคะ แล้วก็อยากจะลองดูเนี่ย เพราะว่าเนื้อเรื่องมันมีความน่าสนใจก็พรุ่งนี้นะคะ วันที่ 18 สิงหาคมค่ะ ไปดูกันได้ที่แพลตฟอร์ม Mango TV นะคะสำหรับท่านที่สามารถดูซับอิงนะคะ ภาษาอังกฤษได้ก่อนก็ค่อนข้างจะสบายนะคะ ก็ดูเรื่อยๆไปส่วนสำหรับซับไทยนั้นนะคะ ก็ต้องรอว่าจะมีค่ายไหนไหมนะนะคะ ที่จะแบบว่าจะซื้อเรื่องนี้เข้ามานะคะ 14 ตอนเองค่ะ น่าดูมากๆเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ค่ายไหนก็ตามค่ะซื้อมาหน่อยนะคะ <laughs> ก็อยากให้เพื่อนๆหลายๆท่านได้ดูกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ